พูด ห่วยคุณสิง่างก่อนเด้อโอ้ยจังถ่ายกันไงดีวะ สูตรเงียปลากินบาเห็นงานเนาะไป ไปครับทุ่งงานนะมื้อนี้
รถมาใส่พี่บ่เอา ให้รถไปเอารถมาใส่
เออไปไป จักโลนี่ครับว่า ซ้ำน้ำหนักเมื่อเช้านี้ จะใส่สามใส่สี่วะ
หลังเช้านี้มันได้ช่างกาวเลย
สูตรสูตร สูตรปลากินเบาต้องสูตรนี้ครับ สูตรปลากินเบา อืม เบาแม่นบ่ เราฟังเสียง ต้องแง มื้อนี้เฮาอีสานนักล่าดอนมดแดงเข้ามา สามสหายเลยมื้อนี้มาเฮาบ่อที่ บ่อย่าเล็กอู้ ชลบุรีเด้อครับเด้อมื้อนี้ มากับเงียสูตรหยังเฮาเบิ่ง เบิ่งเงีย สูตรเงียปลากินบายเด้อมื้อนี้เด้ออ้าว รอลุ้นนะครับเด้อสิได้ ปลายี่สกบ่นี่ แต่ว่าปลาจีนบ่กินอยู่แสดงว่าบ่มีเน็ต บ่เคยเห็นอีสานนักล่า ไปไปหารอลุ้นนะครับพี่ หาขั้นเลยมื้อนี้ พูด ขั้นใดสิกินก่อนเป็นพระเอก ดูวิ แจ๋ว ไปเบิ่ง แจ๋ว แต่ก็วิ่ง เหยื่อยังบ่ตีเหยื่อปลากินวาย <laughs> กล้วยไข่ปลากินวายคือเก่าอ่ะ
เตี่ยเพื่อบางบางคิดว่า
ไปเนี่ยสูตรปลากินบายเนาะ
ต้องกินแบบเรียนพูดเลยเว้ย ไปแห้งนึง พอแล้วพอแล้วที่สูงถือ
ฮะ
แล้วพอแล้วได้ค่าน้ำมันแล้ว
สูตรสูตร สูตรปลากินเบาต้องสูตรนี้ครับ สูตรปลากินเบา อืม เบาแม่นบ่ เราฟังเสียง ต้องเอง เออ ของเพิ่นเว้ย
ทำแห้งๆที่ป่านะ
เออ พูด ห่วยคุณสิง้างก่อนเด้อโอ้ยใจห่อนพูดเด้อกูขี้เอ้ย ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยคือใจห่อนนี่เว้ย ก็เฮ็ดคือใจห่อนพูด แต่เห็นหมาตัวใหญ่เนาะเองได้ได้เอา โอ้ยมันคนตักเลยเดี๋ยว
ไอ้ห่อน
ใจห่อนแต่คนตักก็ห่อนไป
ไอ้ห่อนกลัวกลัวกลัวคนดึงอีกด้วยน่ะ
โอ้ย เดี๋ยว เบาเบา
สิบ่ได้ตัวละเฮ็ดเป็นดีๆ
เฮ้ยเฮ็ดดีๆเด้อสิบ่ได้ตัว
โอ้นี่มันเอ้ออู้ตีอู้ตกใจเบิดทางไง
ห่วย นี่มันขั้นหักบ่
ว่าคันหัก
ไปสวยมา พี่
โอ้หัวใจกูหักมากเลย
<laughs>
หาง
ดีนะมันขอสองหมาอยู่
โอ้ใจหักมากเลยคันจะของหัก
ไป ของใหญ่มาอีกแล้วพูด
ขอสองหมาตัวนี้
เอ้ยใหญ่บ่พุ่น เสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนแท้ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ววุ่นวายแล้ววุ่นวายก็เพิ่นแล้วโอ้
เรียนเนี่ย
นี่เนี่ย
กินที่ว่าวุ่นเลยบ่ควรเขาเบิดกลับไปแล้ว
สูบนะครับมันไงไป
เออ โทษทีครับโทษที
กินข้างมือ
รุ่นนะกินข้าวมืออีก ฟังว่าหญ้าเด้อหญ้า บ่ใหญ่ซ้ำ หญ้าเด้ เออแจ๋ว ทีนี้ไหม เบิดแท้ <laughs> เบิดแท้ว่าซั่นว่า
โอ้โหเดี๋ยวเดียว
<laughs> มาอีกแล้วแม่ไม่จะบักใหญ่ตัวนี้ เอ้ยเป็นไดอ่ะ เบิดแท้ว่ะ
มันเปิดเบรกลอกให้มันแล่นออกบ่ได้ติ
ก็ออกอยู่แต่มันบ่ดัง
มันออกยุ่นบ่
เออ
โอ้มันกินมันแต่ยามมันออกอันนั้นเวลานั้น
เออ
ก็สัตว์ น้ำบอกที่มันแกกแกกไว้เลย
ได้คือกันก็ต้องเปิด
น้ำเดือดแล้วเลี้ยงน้ำเดือดแล้ว
แล้ว เออ ปิ่นก้านแล้วตัวนี้
สารนักล่า
เฮ้ย สิได้ไหม ใหญ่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  พูดเฮ้ยแจ๋ววะ อีหยังคือพากันเอาคักโพดพูนล่ะ เอาก็เอาแน่ถึงมือนี่พูนล่ะ บ่ย่าเล็กหนูเหลื่อมนี่พากันคักแต่เสี้ยนกะฮะ ไป อู้เดี๋ยว ไปครับช่วงงานนะมือนี่
รถมาใส่พี่บ่เอา เอารถมาใส่
เออไปไป จักโลนี่ก็ว่า ซ้ำน้ำหนักเมื่อเช้านี้ เคยใส่สามใส่สี่วะ
หลังเช้านี้ไม่ได้ช่างกาวเลย
<laughs>